ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาดูผลิตภัณฑ์สำหรับสาย biker ปั๊มบน RCS Corsa Corta นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็จะสามารถปรับค่าได้ สาม จุดด้วยกันเลย ถ้าหากเราหมุนลงนะครับจะทำให้ระยะก้านนั้นกว้างหรือมีความห่าง แต่ถ้าหากเราหมุนขึ้นจะทำให้ระยะก้านนั้นมีความแคบหรือใกล้เรา สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้า Motofiix อีกเช่นเคยนะครับอ่าซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งของ Brembo นั่นก็คือ ปั๊มบน RCS Corsa Corta นั่นเอง และก่อนจะเข้าเนื้อหากันในวันนี้นะครับผมขอแนะนำสำหรับใครที่สนใจผ่อนสินค้าไม่ว่าจะเป็นโช้คยางหรือสินค้าอื่นก็ตามสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ Motofiix Thailand และที่สำคัญโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคุณ clearance sale ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีสินค้าให้เลือกมากมายหากใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยครับ โอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหากันต่อเลยดีกว่าครับสำหรับ Brembo นั้นก็เป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลีที่ทำเกี่ยวกับระบบเบรกทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาดูผลิตภัณฑ์สำหรับสาย biker นั่นคือปั๊มบนนั่นเองครับและผมก็เลือกรุ่น Corsa มาให้ทุกคนดูว่ามันจะมีดีและน่าโดนขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูภายในกล่องกันว่าในกล่องนั้นจะแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ อ่าพอเปิดกล่องออกมานะครับก็จะพบกับ คู่มือและใบประกันภายในถุงก็จะมีน็อตหนึ่งตัวและสติกเกอร์สองชิ้นนะครับต่อมาก็พระเอกของเราเลยนี่ครับตัวปั๊มบนนั่นเองสำหรับรุ่น Corsa นะครับวัสดุนั้นก็จะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยส่วนตัวเสื้อนั้นจะขึ้นรูปด้วย monoblock ซึ่งจะมีความแข็งแรงและทนทานเป็นอย่างมากซึ่งรุ่นนี้ก็จะสามารถปรับค่าได้สามจุดด้วยกันเลยก็คือหนึ่งตัวปรับระยะก้าน สองรูปแบบการใช้งานและสามตัวปรับ ratio แล้วมาดูจุดแรกของเรากันเลยดีกว่าครับนี่เลยการปรับระยะก้านเบรกนั่นเองถ้าหากเราหมุนลงนะครับจะทำให้ระยะก้านนั้นกว้างหรือมีความห่างแต่ถ้าหากเราหมุนขึ้นจะทำให้ระยะก้านนั้นมีความแคบหรือใกล้เราจุดต่อมานะครับเป็นการปรับรูปแบบการเบรกนั่นเองซึ่งสามารถปรับได้สามแบบสำหรับตัว R นั้นจะเป็นโหมด Racing นะครับจะเหมาะสำหรับผู้ที่ขับขี่ในสนามแข่งหรือเป็นการเบรกที่ตอบสนองไวและรุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้เพียงแค่กดนิดเดียวก็จะเป็นการเบรกได้ทันทีโหมดต่อไปคือตัว S นะครับหรือโหมดสปอร์ตนั่นเองก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วเพราะว่ามีการตอบสนองและรุนแรงมากกว่าโหมดปกตินะครับและตัวสุดท้ายคือตัว N หรือโหมด normal นะครับก็จะเป็นการตอบสนองและการเบรกที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับผู้ที่ขับขี่ทั่วไปโอเคเรามาอยู่จุดสุดท้ายของการปรับค่ารุ่นนี้แล้วนะครับนั่นคือการปรับค่า ratio หรือ RCS นั่นเองซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีของ Brembo ของเขานะครับแล้วเราสามารถปรับระยะทดของลูกสูบและศูนย์กลางจุดหมุนเลือกได้ว่าจะเป็น สิบแปด หรือ ยี่สิบ มิลเพื่อทดแรงจากระยะคานที่เปลี่ยนไป โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดและคุณสมบัติของ RCS Corsa Corta นั่นเองครับ ก็ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับผม นี่เลยอ่าที่สำคัญนี่เขามี คิว อาร์ Code ให้นะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชันของ Brembo สแกนได้ว่าเป็นของแท้หรือไม่แท้ แต่ถ้าลูกค้าซื้อจาก Motofiix รับประกันของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอเคครับ ถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกระปุกน้ำมันเบรกนั่นเอง ซึ่งเราจะมีทั้งสองแบบนั่นคือแบบหูตรงและแบบหูเฉียง ตัวกระปุกนั้นสามารถบรรจุน้ำมันได้ สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ รองรับ ดอทสี่และ ดอทห้าจุดหนึ่ง สำหรับสีขาวขุ่นนะครับ เราจะแถมให้หากลูกค้าซื้อปั๊มบนกับทางเรา และใครต้องการความดุดันไม่เกรงใจใครนี่เลย ต้องสี่ชานะครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท โอเค ทั้งหมดนี้คือการรีวิวปั๊มบน Brembo RCS Corsa Corta นั่นเองครับ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Motofiix หรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็ตามไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ TikTok รวมถึง Lazada และ Shopee และสำหรับใครที่ต้องการสัมผัสสินค้าจริงก็สามารถ walk in มาได้ที่หน้าร้านนะครับ ซึ่งเราจะมีทั้งสองสาขานั่นคือสาขาถนนจันทร์และสาขาพระโขนง ส่วนใครที่ต้องการพูดคุยกันหรือต้องการให้ผมรีวิวอะไรสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับ สุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ